ลีดพร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
เอ้าลงสนามด้วยความสง่ากลางกาเชิดหน้าเก่งกล้าเหนือใครลีดพร้อม
พร้อม
ขึ้นมือนับ
นับ
3 4มาราชภัฏพร้อม
พร้อม
3 4เอ้ารา น้องทั้งหลาย แห่งชั้นใหญ่ ราชภัฏอยู่ใจอยู่ไกลประเทศไทยราชภัฏสุราษฎร์นาคินทุนรวมทุกสิ่งคุณค่ามหาศาลคุณธรรมดี วิชาการเชียร์ชาติชูเชิดเธอฟ้าแดง รังกรสัญลักษณ์ฟูค่าพระราชทานจากราชาพวงประชาหวงแหนเพราะที่อะไรเปรียบประดุจดังแสงสว่างใจแดนแห่งปัญญาคุณธรรม ราชภัฏสุราษฎร์ธานีสวยงามด้วยธรรมชาติมีสีสัน ผู้คน แข่งขัน เพราะมัน ชัยโย
พวกเรา
ทีมเชียร์ลีดเดอร์สีเขียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ1 2 3 4นกพร้อม
พร้อม
3 4เจ้านกน้อยคอย เจ้าพลานั่งลง ภาษาไทยวรรณคำวันนี้ขอเสนอคำว่าแรด อ่านว่า แปลว่าแรดแรดแรดพร้อม แรดพร้อม เอ้าแรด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 ฉันแรดแรดแต่ฉันไม่แคร์ใครจะว่าฉันแรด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  แรดแรดแรดฉันแรดแรดแต่ฉันไม่แคร์ใครจะว่าฉันแรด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 
3 4
3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1ฮิปโปพร้อม3 4เอ้าฮิป ฮิป ฮิปฮิปโป มันเดินโอ้ยอายมันเดินโอ้ยอายลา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 เอ้าฮิป ฮิป ฮิปฮิปโป ตัวมันใหญ่มันเดินโอ้ยอายมันเดินโอ้ยอายลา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 เอ้าฮิป ฮิป ฮิปฮิปฮิปขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ การแสดงของสีเขียวก็จบลงไปนะคะ เอาค่ะ